ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง หุ้นสามรัฐ ดาวโจนส์ของเจ๊นุ๊ก
วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้วิ่งรูด 2 ฟัน 2 เจาะ 20 29 28 ชุด 3 ตัว 230 แนวทางหุ้นดาวโจนส์คืนนี้วิ่งรูด 8 กับ 9 ฟัน 9 เจาะ 82 83 84 92 93 และ 94 ชุด 3 ตัว 890
ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ